สวัสดีค่ะมากินส้มตำนะคะกับไก่กับข้าวนะคะวันนี้ก็มี ชะอมลวกนะคะมากินอย่างนี้นะคะ ส้มตำนะคะมากินกันค่ะ อันนี้ฝนตกหนักเมื่อกี้เนี้ยค่ะตกเพิ่งจะหยุดนะปก็ยังตกปล่อยๆอยู่ นี่นะคะ มาอร่อยเลย มะละกอ ชะอมนี่มีประโยชน์นะ นี่ค่ะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะสรรพคุณ เดี๋ยวจะบอกนะคะ เราต้องไปหาครูรู้ ผู้รู้ก็คือ Google รู้ทั่วไปหมด อร่อยอร่อย กินเยอะๆนะคะ แต่กินดิบนะคะกินแบบลวกอะผักอะ คนไม่กินผักไม่ดีเลยค่ะ ต้องกินผัก กินแต่หมูแต่ไก่อย่างล้วนๆนะคะมันก็ไปทำให้ตับไตไม่ดี ไปสะสม เป็นพอกตับ เป็นผัก จะเห็นไหมคะข้าวแบบเนี้ย ขอโทษนะคะ อองเฉดนิดๆก็ได้เนาะ นี่นะคะมันกล้องนี้เราจะไม่ค่อยเห็นหน้านะ เห็นแค่นี้ก็โอเคแล้ว นะคะ มากินข้าวด้วยกัน นี่ข้าวต้องอยู่ข้างนี้ แซ่บไปเลยจ้ะ แซ่บเผ็ดนะเนี่ย กินกับชะอม ชะอมลวกแล้วนะคะ แต่เราก็กินแค่นี้แหละ รูดออกมาแบบนี้เลย อร่อย ส้มตำกับชะอมอร่อย ข้าวไปด้วยค่ะ ไม่มีข้าวเหนียวนะ กินข้าวเจ้า เพราะที่บ้านจะกินข้าวเจ้ากันค่ะ นี่ค่ะ อร่อย ไม่ได้พูดจาเลยนะคะกินอย่างเดียวกินอย่างเดียว ถ้ามันอร่อยมันก็กินอย่างเดียวสิเนาะ ถั่ว ตั้งใจกิน ส้มตำไม่มีเครื่องพร้อมนะคะ มะเขือเทศก็ไม่มีมีพริก เครื่องปรุงรสแค่นั้นนะคะ ตำแบบบ้านๆ เครื่องไม่ครบก็ตำได้ กินแบบไหนเนาะกินข้าวข้างนี้ ที่ตั้งไม่พอ นี่ค่ะ นี่นะคะคืออมถ้าลวกแล้วนะคะ เราก็ลวกแบบนี้นะคะถ้าแบบเป็นก้านนิ่มๆเราก็กินได้ ถ้าก้านแข็งๆเราก็รูด นี่ค่ะ รูด ถ้าเป็นก้านอ่อนๆมันก็กินได้ นี่ตรงยอดเขาอะ ยอดเขาว่ากินได้ ว่ากินไก่ เขาบอกไม่กินไก่ทอดไอ้กิน ของทอดมันก็อดไม่ได้ ไม่รู้จะไปกินอะไร เราไม่ได้กินทุกวัน เดี๋ยวกินน้ำเยอะๆก็ไล่มันออก ไล่มัน ไขมัน กินผัก ผัก ก็ อร่อยจะกินต่อให้หมดนะคะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขนะคะเดินทางไปไหนปลอดภัย แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ บ๊ายบายจ้าอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า